ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้เป็นรายการแกะกล่องเสี่ยงดวงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็พอรู้นะครับว่าผมเช่าพระอะไรมาทางอินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าไม่แน่ไม่นอนนะครับก็ถ่ายคลิปกันไว้ด้วยนะครับเพื่อได้ของไม่ตรงกับที่สั่งนะ แล้วก็มาเปิดรวมกันกับเพื่อนๆด้วยนะครับก็สนุกดีนะครับเพื่อนๆใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็เช่าพระมาหนึ่งกล่องนะนี่แบบนี้นะ ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ โอเคครับเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกไปนะเพื่อนๆการเช่าพระทางโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ต้องเช่ากับ คนที่เราไว้ใจได้นะครับ ที่เขามีตัวตนจริงๆนะครับเพราะว่า แบบนี้เราต้อง โอนเงินไปให้เขาก่อนนะครับบางที่ก็มีการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ส่วนน้อยนะส่วนมากเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยโอนเงินไปก่อนครับเพื่อนๆถ้าเราโอนเงินไปก่อนเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะโดนโกงได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าการเก็บเงินปลายทางเนี่ยเรา เห็นของนะครับแต่ว่าการโอนเงินไปก่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องไว้ใจกับผู้ที่เราซื้อขายด้วยจริงๆนะครับเราถึงทำการโอนเงินไปให้นะเพราะว่า เขาโกงเราได้ง่ายๆเลยนะครับอาจจะส่งของไม่ตรงเนี่ย ก็เป็นการโดนโกงแล้วนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเช่าพระทางโลกอินเทอร์เน็ตถ้าผมแนะนำให้ดีนะเพื่อนๆก็ถ่ายคลิปตอนแกะด้วยนะครับตอนแกะกล่องแกะอะไรพวกนี้ไว้ เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้นะถ้าพระไม่แพงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพระที่มีมูลค่าสูงเนี่ยก็ควรถ่ายไว้หน่อยนะเพื่อนๆหลักพันขึ้นก็ถ่ายไว้ได้แล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเราโดนโกงไปนี่โอ้โหหลักพันนี่เท่ากับศูนย์เลยนะเพื่อนๆแต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเพื่อนมาดูผมดีว่าวันนี้จะ ได้อะไรกันบ้างนะครับก็ดูเป็นสนุกสนุกนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเจ้านี้เขาแพ็คมาได้สวยงามดีมากนะครับเห็นไหม นี่เพื่อนๆดูดิเขาใส่มาแบบหนาๆเลยนะครับเห็นไหมครับ มาเบิ้ลอะไรมากันกระแทกนะครับและอีกอย่างเพื่อนๆเราเช่าผาทางนี้เขาก็จะ ส่งให้เราทาง บริษัทขนส่งนะครับพอ ส่งให้เราทางขนส่งเนี่ย โอกาสที่ของจะเสียหายหรือว่าสูญหายเนี่ยก็จะมีนะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีได้มีเสียนะครับการเช่าพระ ตามแผงพระหรือว่าตามสนามพระเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเราสามารถพูดคุยกับผู้ขายได้โดยตรงนะครับซื้อขายกันจบกันเราได้ดูตัวจริงก่อนเนี่ย มันทุกอย่างเนี่ยมีข้อล้วนมีข้อดีข้อเสียนะครับของไม่สูญหายแน่นะครับเพราะว่าเรารับกับมือเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพัสดุแบบนี้นะครับส่งแบบรูปแบบพัสดุแบบนี้ของเนี่ยโอกาสเสียหายมีแล้วก็สูญหายมีนะครับเพราะผมก็เคยสูญหายมาแล้วนะครับคือถ้าสูญหายเนี่ยเราจบเลยนะถ้าผู้ขายเขาไปรับผิดชอบให้เรานะครับ ก็ ทุกอย่างนั่นแหละเพื่อนๆมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับปะปนกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะเพื่อนๆการ เช่าพระการเช่าหาอะไรเราก็ซื้อกับคนที่ไว้ใจได้นะครับเห็นไหมดูเขาแพ็คก็ยังดีเลยนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเพื่อน ก็โอเคเลยนะครับแบบนี้ น่าจะเห็นไหมเยอะพอสมควรเลยนะครับที่ผมเช่ามาเห็นไหม ครับแพ็คก็ยังดีนะครับ ดีมากนะคนนี้ต่อไปเราก็ซื้อขายกันต่อไปนะครับเห็นไหม โอเคนะครับเราก็เริ่มตัดนะครับ โอเคนะเพื่อนวันนี้ ขออนุญาต กล่อง โอเคครับ นี่ครับ ได้ไหมได้นะ โอเคนะครับ ถุงแรกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะเพื่อนๆผมขออนุญาต แยกออกมาก่อน นี่ครับมาเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ดูดิเพื่อน โอ้ยังเยอะอะ ชอบก็เช่านะเพื่อนชอบก็เช่านะ เพราะคนนี้เขาก็ขายไม่แพงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคุณชอบนะครับชอบก็เช่านะเห็นไหมสวยนะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคนะ โอ้โหเยอะแยะเลยเพื่อน เยอะแยะเลยดูดิ <laughs> โอ้โห เนี่ยนี่เห็นไหมสวยนะ ใครจะขอแบ่งก็แบ่งได้นะเพื่อนแบ่งได้นะครับใครรู้ที่รู้อะไรเนี่ยผม คือผมไม่บางองค์เนี่ยผมไม่รู้ที่ไม่รู้ว่าจะเอามาออกต่อได้หรือเปล่านะครับแต่ทรงสวยผมก็เช่านะครับ ก็ต้องบอกไว้อย่างนี้นะเพื่อนอาจจะผาไม่แพงมากนะเพราะว่าผมเช่านี่ผมก็ เช่าที่ผมไหวนะครับอาจจะไม่ใช่พระหลักพันหลักหมื่นนะครับอาจจะเป็นแค่หลักร้อยหลักสิบเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราชอบเนี่ยเราก็เช่านะแบบนี้เห็นไหม เพื่อนดูสิไม่เช่าได้ยังไงอย่างเงี้ยเห็นไหมทรงสวยนะครับอันเนี้ย เห็นไหมครับ แบบเนี้ย เจอตรงเช่าเนี่ยนะครับเนี่ยหลวงพ่อยงเนี่ยครับวัดท่าเรือนะครับ เนี่ย สวยนะสวย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผม ขออนุญาตดูไปทีละองค์นะแล้วก็ เพื่อนๆผมต้องขออนุญาตไม่ลงกล้องนะครับเห็นไหมเยอะเนี่ยลงกล้องไม่รู้ว่าจะจบที่กี่โมงนะครับเอาเป็นว่าดูเป็นทีละองค์ไปอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดเป็นคลิปๆไปแล้วกันนะเพื่อนๆชื่นชอบองค์ไหนก็ ฝากเขาไปติดตามไปดูไปรับชมด้วยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับสุพรรณนะครับเห็นไหมปี14นะครับที่เช่ามาก็ผมดูเทนะวันนี้นะครับ เทก็เช่ามาเก็บได้นะเพื่อนๆไม่แพงนะครับไม่แพงนะวันนี้ ไม่ใช่ว่าผมรู้ราคานะครับแต่ว่าผมได้มาไม่แพงนะเพื่อนๆใครชื่นชอบก็ขอแบ่งได้นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะบางองค์เนี่ยเราต้องยอมรับว่าไม่ใช่พระพื้นที่เราไม่ใช่พระเมืองกาญเนี้ย พระสมุทรสาครนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นกันที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ดูจากลักษณะนะเพื่อนๆแบบนี้ต่อไปน่าจะแพงนะครับเพราะว่ามีการแกะที่สวยงามนะครับแล้วดูเหรียญเนี้ยผิวยังสวยอยู่เลยนะฮะแบบนี้นะครับ โอเคครับผ่านไปนะครับอย่างนี้ เหรียญนี้ก็สวยเห็นไหม ปีลึกด้วยนะครับปี22นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เหรียญนี้สวยนะ เห็นไหมแบบนี้ก็เก็บได้นะมันเก็บได้ นี่ครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตรูปหัวใจนะครับแบบนี้ก็ ถ้าเป็น แถวเมืองกาญนี่ล็อกเก็ตรูปหัวใจแบบนี้น่าจะแพงนะครับน่าจะแพงก็เลยเข้าเก็บมาศึกษาดูนะครับว่าลักษณะล็อกเก็ตนี่เขาเป็นอย่างไรนะครับสีสันสวยงามด้วยนะครับเห็นไหม เช่ามาศึกษานะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับ นี้หลวงพ่ออะไรนี้ อันนี้เป็นวัดหนองปลิงนะครับเมืองกาญนะนี่ครับ อันนี้ก็เหรียญนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่เคยเห็นเลยนะเป็นพระเมืองกาญนะครับเหรียญนี้ณสังคตินะครับโอเคนะผ่านไปนะเพื่อน อันนี้องค์นี้อย่างที่บอกไปครับเป็นพระเมืองสุพรรณนะครับ สวยมากนะองค์นี้สวยมากผิวสวยมากนะ แบบนี้นะครับ โอเคเลยแล้วอันนี้นะครับ อันนี้เหรียญอาจารย์ยงนะครับหรือว่าหลวงพ่อยงวัดท่าเรือนะเหรียญนี้ กระไหลทองนะครับ โอเค เหรียญนี้ หลวงพ่ออะไรเอ่ยนะครับ เห็นไหมครับมีโค้ดมีอะไรดีแบบนี้ก็น่าเช่ามาเก็บนะครับหลวงพ่อเฉลียวนะครับเห็นไหม โค้ดเนี่ยตอกดีมากนะแบบนี้นะครับมี run number เนี่ยเช่าได้นะเพื่อนๆชัดเจนนะครับการ run โค้ดการ run เลยเนี่ย แล้วก็ สวยงามนะครับเห็นไหมทรงสวยมากนะแบบนี้ต่อไป อนาคตมีแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมีโค้ดอะไรดีนะครับเล่นง่ายนะมีโค้ดนะครับ ต่อมาโอ้โหรุ่นนี้ก็สวย หลวงพ่อชินนะโอ้โหองค์นี้สวยมากเห็นไหมครับ ต้องอย่างที่บอกไปเพื่อนๆที่ผมเช่า มาเนี่ยพระเนี่ยอาจจะราคาไม่แรงมากนะครับไม่แพงเลยนะแต่ว่าผม ชอบผมก็เช่านะครับผมเช่าที่องค์สวยๆเนี่ยครับทรงสวยๆแบบนี้ เห็นไหมเพื่อนๆว่าสวยไหมช่วยกันคอมเมนต์นะครับแบบนี้สวยนะ ผมว่านะครับ คือ แบบนี้เก็บได้ต้องเก็บนะครับเห็นไหมเป็นเมืองกาญจน์นะครับเห็นไหมครับผิวเนี่ยนิ่งๆเดิมๆนะครับลมดำดูง่ายอย่างแบบนี้สวยงามมากนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกไปถ้าเนื้อผงเนี่ยเราก็ ความสวยเนี่ย สวยมากนะครับเนื้อผงแบบนี้เห็นไหมครับรายละเอียดเลยคมชัดนะ แบบนี้ก็เก็บได้นะครับ พระศิวลีมีโชคมีลาภนะแบบนี้ แขวนเนี่ยเลี่ยมแขวนสวยงามเลยนะครับองค์ไม่ใหญ่จนเกินไปเลยองค์กำลังน่ารักนะกำลังพอดีนะครับแบบนี้ โอเคเลยแหละเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็สวยงามนะครับหลวงพ่อมีเห็นไหมครับนามมงคลนะครับ แบบนี้นะหลวงพ่อมีหลวงพ่อเงินอยู่ด้านหลังนะครับมีเงินเห็นไหมครับ อันนี้ก็ ยังเต็มฟอร์มอยู่นะครับไม่สึกไม่กระเทาะเลยนะแบบนี้นะครับเก็บได้นะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับ ไม่ใช่ล็อกเก็ตดิรูปถ่ายหลังตะกรุดนะเนื่อนขออภัยนะครับ เป็นหลวงพ่อเนนนะครับ วัดสมานสามัคคีนะแบบนี้ เกิดเช่ามาศึกษานะครับไว้เดี๋ยวผมจะ น่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ รูปหลังตะกรุดแบบนี้นะครับเพราะว่ามีรูปถ่ายหลวงพ่อเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับทุกหลวงพ่อเลยนะ มีตะกรุดสามกษัตริย์เห็นไหมครับแบบนี้นะครับ คือเราแค่เช่ามาดูว่าหลวงพ่อท่านนั้นเนี่ยองค์หรือว่าองค์นั้นเนี่ย หน้าตาท่านเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าการแกะเหรียญเนี่ยเขาก็ต้องมีรูปถ่ายหลวงพ่อในการแกะนะครับเราก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูก็สนุกดีนะครับอันนี้ก็เช่ามาศึกษานะครับเพื่อนๆแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าใครเป็นคนพื้นที่นะครับเล่นเช่าหาอยู่ก็ขอแบ่งได้นะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะเป็นลิงก์ Facebook Fanpage ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC นะครับก็ จะเช่าหาองค์ไหนก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าบางองค์เนี่ยผมก็ไม่รู้ราคานะครับไม่รู้ว่าเขาเล่นหากันเท่าไหร่นะครับเจอชอบก็เช่านะครับ แบบนี้นะครับ ผ่านไปนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยทรงสวยนะครับทรงสวยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไม่เช่าได้อย่างไรครับเห็นไหมสวยมากนะแบบนี้ นี่เห็นไหม เมืองกาญซะด้วยนะครับนะครับทรงสวยมากนะแบบนี้นะ เจอต้องเช่าเก็บไว้นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะ ผ่านไป นี่ครับ อันนี้ก็เป็น พระเมืองกาญนะครับเป็นของวัดถ้ำเขาน้อยนะครับเห็นไหมปีลึกด้วยนะครับปี19สวยมากนะแบบนี้ สวยงามสวยงามนะครับ โอเค ต่อไป โอ้เยอะเลยนะเนี่ย นี่หลวงพ่อเลยหลวงพ่อแต้มนะครับ วัดพระลอยสุพรรณบุรีนะครับแบบนี้นะ สวยมากเหรียญนี้ก็สวยนะครับโอ้โห ผิว สวยงามจริงๆนะครับเหรียญนี้ โอเคผ่านไปนะเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้ก็สวยงามอีกแล้ว หลวงพ่อ บุญงามกีบบัวล่ะ วัดอะไรเนี่ย วัดวังดงนะครับเมืองกาญนะครับเหรียญนี้ไม่เคยเห็นอีกแล้วนะครับ เป็นคนพื้นที่แท้ๆนะครับเป็นคนจังหวัดกาญแต่ก็ไม่เคยได้นะแบบนี้นะครับโอ้โหดูดิเพื่อน แบบนี้ต้องเก็บจริงๆนะครับแนะนำนะครับแบบนี้โอ้โหแกะก็สวยนะครับใช่ไหม เต็มฟอร์มนะครับแบบนี้เนี่ยครับเก็บถ้าเราจะเลือกเก็บแล้วเนี่ย เราก็เลือกเก็บที่สวยๆไปเลยนะครับเก็บทีเดียวให้จบนะครับอันนี้ สวยงาม เหรียญนี้ครับ พระครูพิสารวิริยกิจนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเสงี่ยมวัดบ้านทวนนะครับ เหรียญนี้โหสวย เห็นไหมครับที่ระลึก5รอบ60ปีนะครับ ปี34นะ แบบนี้ครับ เจอเห็นไหมรูปทรงสวยงามมากครับแบบนี้เก็บได้นะครับหลวงพ่อเสงี่ยมท่านเก่งมากนะครับโอ้โห ท่านนี้ประสบการณ์วัตถุมงคลท่านนะครับประสบการณ์แคล้วคลาดมากมายนะครับ สุดยอดทุกทางนะครับ ไม่ว่าจะเด่นเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับใช้ได้หมดนะหลวงพ่อเสงี่ยมวัดบ้านทวนนะครับแบบนี้ เจอไม่จะเช่าได้ยังไงครับเพื่อนๆพระพื้นที่นะครับอันนี้ เห็นไหมครับเขาจะไม่บอกนะครับว่าเป็นพระจังหวัดอะไรนะอันนี้เราก็ต้องใช้ ความเคยชินนะครับหรือว่าความเคยเห็นนะครับเขาจะมีลักษณะนี้แหละหลวงพ่อเสงี่ยมนะครับเป็นปี18นะครับ เป็นหุ้มเฉียงนะแบบนี้เลยแหละคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่อันนี้เป็นปี34นะครับอันนี้ก็ท่านเก็บได้ทั้งหมดนะครับแบบนี้ หลวงพ่อเสงี่ยม สวยงามสวยงาม ต่อมา ปี37นะครับ เห็นไหมสวยงามอีกแล้วนะครับไม่รู้วัดไม่รู้หลวงพ่อแต่แกะสวยแบบนี้ต้องเช่านะครับแบบนี้นะ โอเคเลยนะครับ โอ้โหยังไม่หมดเลยเพื่อนๆนี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ แบบนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับพลาดไม่ได้นะครับเนื้อหามวลสารวันนี้พระแท้นะพระแท้แต่แค่ไม่รู้ว่า สร้างยุคไหนนะครับแบบนี้แต่ว่าไม่น่าถึงยุค เก่านะครับน่าจะเป็นปี3กว่า4กว่านะครับแบบนี้ แต่ว่าเป็นหลวงปู่ทวดด้วยแล้วเก็บได้นะครับแบบนี้ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญวัดปากบางนะครับ เมืองกาญนะเหรียญนี้นะครับ วัดปากบางเหรียญนี้ เป็นเหรียญย้อนนะครับคล้ายๆเหรียญย้อนนะเห็นไหม ถ้าเป็นเหรียญหลักเนี่ยจะเป็นปี24กว่า249กว่าหรือยังไงเนี่ยนะเพื่อนๆแบบนั้นจะราคาสูงมากนะครับเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญหลักเมืองกาญเลยนะครับแต่อันนี้เป็นเหรียญย้อนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราชื่นชอบศิลปะการแกะนะครับ ถึงจะเป็นย้อนนะครับแต่ว่ามีศิลปะการแกะที่สวยงามนะครับแบบนี้ คือเก็บไว้ดูได้นะครับเห็นไหมยังสภาพสวยงามไม่ได้ผ่านการใช้เลยแบบนี้นะครับเก็บไว้ศึกษาเอาไว้ดูนะครับว่า เขาแกะอย่างไรนะครับแบบนี้ เหรียญหลวงพ่ออะไรนะครับ หลวงพ่อแป้น แบบนี้ รู้สึกว่าเหรียญนี้ผมจะเช่ามาแล้วมีจานนะเพื่อนๆผมขออนุญาตส่องให้ดูเฉพาะองค์ที่มี ความพิเศษแล้วกันนะครับแบบเหรียญนี้ มีจานนะครับมีจาน คือถ้าเป็นผาที่มีอักขระเลขยันจานลงไปเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆ ไม่ต้องบอกนะครับเช่ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อไหนหลวงพ่ออะไรนะเช่ามาเก็บไว้ก่อนนะครับเจอเนี่ยนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ มีจานนะครับจานลึกด้วยนะครับแบบนี้ นี่ครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับเจอไม่เช่านี่ผิดนะครับ ต้องเช่านะฮะแบบนี้นะครับโอเคนะเพื่อนๆ เนี่ยมีจานอันนี้เช่าเลยนะครับ คือถ้ามีจานเนี่ยพิเศษแน่นอนครับแล้วก็ ส่วนมากพระที่มีจานเนี่ยผมก็ไม่ปล่อยออกเลยนะเพราะว่าชื่นชอบมากนะครับ เหรียญอักขระที่มีการลงจานแล้วด้วยเนี่ยเพื่อนๆจะมีจำนวนน้อยกว่าอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเหรียญนี้ก็พิเศษน้อยก็ส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็เช่ามาให้มีจานเช่าเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะแบบนี้ โอเคครับอันนี้เหรียญหลวงพ่ออะไร วันนี้ก็สวยนะ สวยเช่านะครับวันนี้ เป็นรุ่นแรกด้วยนะครับผมเห็นมีเลขหนึ่งไทยอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็สังเกตนะครับ ถ้าเป็น เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่าถ้าเป็นแบบมีเลขหนึ่งเลขอะไรเนี่ยที่แบบแปลกๆเนี่ยอยู่โดดๆเลยเพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าเป็นรุ่นแรกนะครับพอเป็นรุ่นแรกเนี่ยเช่าได้ทุกหลวงพ่อนะครับเพราะว่าถ้าเขาจะเล่นกันเนี่ยเขาก็เล่นรุ่นแรกก่อนนะครับ เพราะว่าถือว่าสร้างก่อนนะแบบนั้นนะครับแบบนี้นะ โอเคนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยแพงกว่ารุ่นไหนๆแน่นอนนะเพื่อนๆถ้าเล่นก็ต้องเล่นรุ่นแรกก่อนนะครับเห็นไหมแบบนี้ครับ เราก็เช่าเลย แบบนี้ก็เช่ามาดูมาศึกษาได้นะครับ และด้วยความที่เป็นรุ่นแรกแล้วเนี่ยสักสี่รุ่นแรกนะมีนะครับ โอเคแล้วเพื่อนประมาณนี้นะครับโอ้โหกี่องค์ไม่รู้เนี่ยเหรียญนี้ แท้ไหมครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ อันนี้ แท้ไหมเพื่อนองค์นี้พิเศษอีกแล้ว คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเฉลยกันแล้วกันนะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเฉลยครับเทไหม1 2 3คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเฉลยมาให้นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะขออุบอิบไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาแล้วกันสอบถามมาหลวงพ่อรวยพี่ว่าเทไหมครับ เดี๋ยวผมไปตอบให้แล้วกันนะครับแต่ติ๊กต็อกก่อนนะ ท่านคิดว่าเทไหมหลวงพ่อรวย เทไหมครับ แบบนี้ หลังจากเราศึกษาไปร่วมกันแล้วเพื่อนๆคิดว่าเทไหมครับเห็นไหมดูโค้ดนะ มีโค้ดไหมเนี่ย ใบประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ โอเคนะ รอติดตามแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับหลวงพ่อเกษมเทไหมครับ เทไหมเทไหมติ๊กตอกติ๊กตอก ท่านคิดว่าอย่างไรครับ เทไหมครับเทไหม แบบนี้เทไหมเนี่ยตัวหนังสือเป็นอย่างนี้เทไหมครับ ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนรอติดตามนะครับเหรียญนี้เทหรือไม่นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ แบบนี้นะหลักแอปเปิลนะครับแบบนี้เทไหม หลายท่านอ่านรู้แล้วนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเป็นว่า ผมเดี๋ยวมาเฉลยแล้วกันนะ ไว้เอาฝากไว้เป็นการบ้านเพื่อนๆหน่อยนะครับเพื่อนๆท่านคิดว่าเทไหมครับเรียนแบบนี้ โอเคนะครับ ต่อมาเรียนนี้ หลวงพ่ออะไรนะครับนี่ครับ เป็นไงบวมไหมบวมไหมแบบนี้บวมไหมครับ แบบนี้เป็นไงครับ ห่วงเป็นไงห่วง โอเคครับแบบนี้เขาเรียกว่าบวมไหมเนี่ยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ท่านคิดว่าอย่างไรครับช่วยคอมเมนต์นะครับเอามีการบ้านทั้งหมด3องค์นะครับ ท่านคิดว่า3องค์นี้เป็นพระแท้หรือเป็นพระเก๊นะครับช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับแบบนี้นะ เอาเป็นว่าเฉลยเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆแบบนี้ผมดูไม่แท้ทั้งหมดนะ เก๊หมดเลยนะครับ3องค์นี้หลวงพ่อรวยหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเกษมนะครับเก๊ทั้งหมดนะครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวเก๊เพราะอะไรนะครับมาติดตามกันแล้วกันนะครับวันนี้ ไม่แท้นะครับไม่แท้ โอเคนะครับเฉลยนะไม่แท้นะครับเพื่อนๆหรือว่าท่านคิดว่าแท้ท่านคอมเมนต์มาได้นะไม่ปิดกั้นความคิดเห็นผู้ใดนะครับพวกเรา แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับแท้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตลงรายละเอียดเป็นคลิปๆไปแล้วกันเพื่อนๆก็ ถ้าจะดูรายละเอียดชัดๆก็ รอติดตามนะครับ แบบนี้นะแต่สำหรับเบื้องต้นแบบนี้ผมดูเก๊นะครับเก๊ ไม่แท้นะ3องค์เลยนะครับ เหรียญนี้ สวยอีกแล้วนะครับสวย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูดิพระเทเขาแกะเลยคมชัดมากนะครับเห็นไหม ต่างจากพระเก๊นะเห็นไหมครับ เราเปรียบเทียบคร่าวๆได้นะครับแต่ว่าถ้าการเปรียบเทียบที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นเหรียญพศใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่นเหรียญอย่าง42นะครับ เหรียญเนี้ย8 ขวานะครับ2 4 8 ขวาวันนี้82นะครับ ถ้าตามหลักโดยทั่วไปเนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเหรียญพศต่างกันจนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเราจะให้ดูเนี่ยความแท้ความเก๋คร่าวๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเหรียญเนี่ยมีความบวมว่านะครับตัวหนังสือเนี่ย ติดไม่คมชัดลึกนะครับเห็นไหม เนี่ยครับเราเปรียบเทียบด้วยตาเปล่าก็เห็นชัดนะครับแบบนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ นี่ครับนี่ วัดห้วยมงคลนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เล็กแบบนี้สวยงามนะครับรอติดตามได้เลยนะครับแบบนี้ ให้ดูมวลสารสักหน่อยก่อน นี่ครับนี่ยังไง จ้าบเลยนะครับองค์นี้ รอติดตามนะครับ โอเคเรามาองค์นี้ครับเป็น พระพุทธมงคล เนรมิตนะครับอันนี้ ก็สวยนะครับสวยมีลายเซ็นเหรียญลายเซ็นนะครับมัน โอเคนะครับอันนี้แท้นะมาเส้นผมเลยคมชัดมาก ประมาณนี้ครับแท้นะแบบนี้ โอเคครับต่อมาองค์สุดท้ายนี่ องค์นี้ต้องให้ดูนะครับการแก้สวยสดงดงามมากนะครับแบบนี้ผมก็ เก็บสะสมอยู่นะครับใครมีก็คอมเมนต์มาได้นะครับแบบนี้ ปีไม่ลึกนะครับแต่ว่าสวยนะครับเป็นเหรียญ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับเป็น นี่ครับเห็นไหม วัดถ้ำเขาขันทองนะเหรียญนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆดูดีว่าครับว่าการแกะเนี่ย แกะสวยมากนะครับวันนี้โอ้โห ดูดิ แบบเนี้ยเก็บได้ต้องเก็บนะครับวันนี้สวยงามจริงๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นะครับวันนี้ก็มาแกะกล่องร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับมีความ สนุกคุ้นเคยกันมากนะครับเราก็มาแกะกล่องร่วมกันนะครับอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับ สิ่งใดถูกสิ่งใดผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ อยากจะมา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่กันนะครับใครชื่นชอบขอแบ่งได้นะครับเอาเป็นว่าไม่แพงนะครับขายกันแบบเป็นพี่เป็นน้องนะครับใครชื่นชอบก็แบ่งมานะครับมาขอแบ่งไปได้เพราะว่า ถ้าไม่แบ่งเนี่ยผมได้มาไม่แพงผมก็เก็บไว้ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาทำคลิป ช่วยเพื่อนๆนะครับศึกษาไปร่วมกันนะชวนเพื่อนๆศึกษาไปร่วมกันนะครับก็อนุรักษ์พระบ้านเกิดด้วยแล้วก็ศึกษาพระแท้กันไปด้วยนะรวมถึงพระเก๊แบบนี้นะครับเราก็เอามาศึกษากันได้นะเพื่อที่พอท่านมาดูคลิปผมเนี่ยท่านก็ไม่ต้องเช่าไปศึกษาเองหรอกเพื่อนๆก็ศึกษาจากคลิปผมเพราะผมก็เนี่ย จะพยายามส่องให้ชัดที่สุดนะครับให้เพื่อนๆศึกษาพระเก๊ไปร่วมกันได้นะครับว่าเก๊เนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรนะครับแบบนี้นะเก๊นะครับใช่ไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดไปการใดพูดจาไม่เหมาะสมขออภัยมาณที่ด้วยนะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีครับ